ปัจจุบันแม้จะมีการพัฒนาเครื่องขุดมันสำปะหลังออกมาใช้กันอย่างแพร่หลาย แต่ถึงกระนั้นในขั้นตอนของการเก็บเกี่ยวก็ยังต้องใช้แรงงานเป็นจำนวนมาก ตั้งแต่การตัดหัวมันสำปะหลัง การรวบรวมเพื่อรอการขนย้าย แต่ปัญหาการขาดแคลนแรงงานในภาคการเกษตรที่มีแนวโน้มทวีความรุนแรงมากขึ้น ส่งผลให้ค่าจ้างแรงงานในการเก็บเกี่ยวมันสำปะหลังเพิ่มขึ้น และยังเป็นการเพิ่มต้นทุนการผลิตอีกด้วย จากการสำรวจพบว่าต้นทุนที่สูงที่สุดของการผลิตมันสำปะหลังอยู่ที่ขั้นตอนการเก็บเกี่ยว และต้นทุนที่สูงที่สุดของการเก็บเกี่ยว คือค่าจ้างแรงงาน
ก็คือเครื่องขุดเก็บมันสำปะหลังเนี่ยครับ จะช่วย ในการขุดแล้วก็เก็บรวมกองนะครับ ทั้งสองขั้นตอนเนี่ยไว้ในขั้นตอนเดียว แล้วก็จะลดการใช้แรงงานคนลง เพราะว่าเครื่องขุดเก็บเนี่ยจะเก็บหัวมันสำปะหลังเนี่ยขึ้นรวบรวมไว้ในกระบะบรรทุกนะครับแล้วพอเต็มก็จะขนออกเป็นกองไว้ ซึ่งจะทำให้ง่ายในการตัดหัวมันนะครับ แล้วก็ การขนขึ้นรถบรรทุกครับ
แม้ไทยจะเป็นประเทศผู้ผลิตและส่งออกมันสำปะหลังรายใหญ่ของโลก ที่ทำรายได้เข้าประเทศถึงปีละ 20,000 ล้านบาท แต่ในภาวะที่อุตสาหกรรมมันสำปะหลังของไทยต้องเผชิญกับปัญหาคู่แข่งขันในตลาดโลกที่มีต้นทุนการผลิตต่ำกว่าไทย การวิจัยเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและลดต้นทุนในการผลิต จึงเป็นหัวใจสำคัญของการเพิ่มศักยภาพในการแข่งขัน และเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกร